อาทิตย์นี้อยากจะคุยหัวข้อเรื่อง ถ้าอยากหายป่วย บางทีอาจจะต้องตรวจให้ตรงจุด สวัสดีครับ เจอกันใหม่เช้าวันอาทิตย์กับ Mindset Healthcare ที่จะพยายามทำให้เรารู้สึกหายป่วย เอาเคสที่ผมเจออยู่บ่อยๆ เกี่ยวกับ Mindset ในการดูแลหรือในการรักษาเอามาแบ่งปันกัน ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีผู้ป่วยไม่น้อยนะครับ ที่ผมรู้สึกว่ามักจะมาปรึกษาด้วยเรื่อง ตรวจแล้วไม่เจออะไรเลยหมอเนี่ยมักจะใช้คำพูดประมาณนี้ ไปตรวจมาแล้วไม่เจออะไร นะ เริ่มจากการที่เขารู้สึกป่วยมีอาการนะครับ ต่อมาก็ ไปซื้อแพ็กเกจตรวจร่างกายประจำปี หรือไปตามแลบไปตรวจเลือด check up ประจำปี ผลออกมาผลปกติ ก็กลับมาเริ่มต้นใหม่นับหนึ่งใหม่ นะผมจะยกตัวอย่างคนไข้คนหนึ่ง เป็น วัยออฟฟิศวัยกลางคนเป็นผู้ชาย ครั้งนี้ไม่ใช่ป้าแล้วนะครับ <laughs> ผู้ชายท่านนี้เนี่ย มาปรึกษาด้วยเรื่อง หนักหัวมึนหัว มักจะตื่นมาไม่สดชื่น มีอาการหนักๆหัวบริเวณ เหนือคิ้วนะฮะ อยู่บ่อยๆ บางครั้งก็จะกินยาแก้ปวดยาแก้อักเสบไปซื้อบรูเฟนมากิน เป็นอยู่อย่างนี้มา3 ปีละ แต่ระยะหลังรู้สึกเป็นถี่ขึ้น และรู้สึกมันรบกวนวิถีชีวิต จึงตัดสินใจไปซื้อ แพ็กเกจตรวจเลือดก็ไปตรวจเลือด สุดท้ายเอาผลเลือดมาให้ผมดูว่าเนี่ยดูสิ ไปตรวจมาแล้วไม่เจออะไรเลย แต่อาการปวดหัวก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม ตื่นมาทุกเช้าไม่สบาย ทั้งวันจะง่วงจะหนักหัวอยู่ตลอดเวลา จับประเด็นดีๆนะครับ ประเด็นที่หนึ่งคือสิ่งที่ผมถามเขาคือตรวจนี้ตรวจอะไรครับ ก็ไม่ผิดคาดก็เอาผลเลือดมาให้ดูพร้อมการไฮไลท์ว่าปกติปกติ สิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้อย่างนี้เราไม่เรียกว่าตรวจนะครับ เดี๋ยวผมค่อยจะแบ่งปันประสบการณ์ตอนสุดท้าย ผู้ป่วยรายนี้ก็สุดท้าย แพทย์หรือผมนะในที่นี้ก็คือซักประวัติใหม่ ไหนลองเล่าให้ฟังสิครับปวดหัวเป็นยังไง ค่อยๆเล่ามาเลยฮะก่อน3 ปีไม่มีอาการเพิ่งมาเริ่ม3 ปี 3 ปีเนี่ยสังเกตว่าตื่นมาตอนเช้าจะปวดหัว ซักไปซักมามันคือการหนักหน่วงอยู่บริเวณ เหนือคิ้ว แล้วตื่นมาจะรู้สึกไม่สดชื่น ลักษณะปวดหัวไม่ได้ข้างใดข้างหนึ่งนะครับไม่มีอาการตาพร่ามัวไม่มีแสงนะครับไม่มีคลื่นไส้อาเจียน กลางดึกก็ไม่มีตื่นขึ้นมาปวดหัว อาการปวดหัวเนี่ย เป็นหายหาย ตื่นมาตอนเช้าจะปวดหัวแต่พออาบน้ำอะไรสักพัก เริ่มออกไปทำงานเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้น แต่ไม่ทุเลานะจะดีขึ้น และบางวันก็หายไปเลยไม่ปวดเลย นะครับ กินยาพาราหรือกินยาบรูเฟนก็ดีขึ้น สมัยก่อนเนี่ย3 ปีที่แล้วก็เดือนหนึ่งสักครั้งหนึ่ง2 เดือนครั้งแต่ต่อมา2 ปีเริ่มเป็นทุกเดือน ปีหลังๆนี้เป็นจะอาทิตย์หนึ่ง1 ครั้งนะครับ ซึ่งแขนหลังจากซักประวัติแขนขาแต่งตัวอะไรได้นะครับไม่มีอ่อนแรงไม่มีชาไม่มีเห็นภาพซ้อน อ่ะโอเคไม่เป็นไรอันนี้ผ่านไปก่อน ตรวจร่างกาย นะครับ ตรวจร่างกายก็ไม่พบลักษณะความผิดปกติทางระบบประสาท แต่สิ่งที่เจอคือจมูกบวมมากแล้วก็มีภาวะตึง นะ ที่ เหนือคิ้ว ก้มแล้วรู้สึกหนักๆหัวอ่ะโอเค ประวัติที่ได้เพิ่มคือไม่เคยมีอุบัติเหตุนะฮะมีสุนัขมีแมวอยู่ในห้องเลี้ยงทั้งอย่างละตัวนะเพิ่งเลี้ยงมาประมาณได้5 ปี แล้วก็ที่ผ่านมาก็ย้ายมาอยู่คอนโดใจกลางเมืองทำงานออฟฟิศชีวิตก็เร่งรีบกดดันนะใช้ไลฟ์สไตล์แบบเร่งรีบอะฮะเหมือนคนกรุงเทพ อันนี้เก็บไว้ก่อน พอตรวจเสร็จวินิจฉัยส่งไปเอ็กซเรย์ กลับมาเห็นจริงว่ามีต่อมบวกต่อมจมูกเนี่ยสันเราเรียก turbinate นะจมูกมันบวมมากนะลักษณะ ส่องกล้องเข้าไปก็ซีดมากนะครับ แต่ว่าไม่มีก้อนเนื้อหรือไม่มีริดสีดวงอะไร ก็เข้าได้กับภูมิแพ้หลอดลมหรือภูมิแพ้จมูก ทำให้เกิดภาวะปวดหัวหรือเราเรียก sinus headache หนักของไซนัสเพราะว่าเวลาจมูกมันบวมเนี่ยลมมันไม่มีที่ระบายมันก็ขัง นะครับ โอเคจบแค่นี้วันนี้ก็ได้รับการรักษาสุดท้ายก็ดีขึ้น กลับมาที่ได้เรียนรู้จากคนนี้คือ เห็นไหมครับเขาไปตรวจเลือดมาเนี่ยใน 2-3 ปีเนี่ย 2-3 ครั้งละ ซึ่งเขาก็หงุดหงิดมากเขารู้สึกเขาไม่หายป่วยสักที ทั้งที่เขาได้ตรวจแล้วเขาเสียเงินแล้วบางครั้งเขาก็ไป check up ประจำโรงพยาบาลด้วย นะครับ แยกเป็น2เรื่องก่อน สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้เรารู้คือว่า ถ้าเราจะหายป่วยเนี่ยเราอาจจะต้อง ตรวจให้ตรงจุด เราจะตรวจหว่านเลยไม่ได้ เราต้องเข้าใจว่าวัตถุประสงค์ของการตรวจร่างกายประจำปีเนี่ยเอาไว้คัดกรองโรค เหมาะสำหรับ ประชาชนหมู่มากหรือกลุ่มใหญ่พนักงานโรงงานเอาไว้คัดกรองโรคตั้งแต่เนิ่นๆโรคที่เราคิดว่าถ้าเราเจอแล้วเราจะรักษาได้หายได้ นั้นหลายคนเนี่ยพอป่วยเนี่ยแต่ไปซื้อแพ็กเกจตรวจร่างกายประจำปีเนี่ยมันก็อาจจะนะครับอาจจะผิดวัตถุประสงค์ ยกเว้นว่าในห้องการตรวจ กับแพทย์เนี่ยเราบอกแพทย์เลยว่าเนี่ย เจตนาที่เราซื้อแพ็กเกจเพราะเรามีอาการดังกล่าว ซึ่งแพทย์ก็อาจจะซักและตรวจให้คุณเพิ่มหรือเขาอาจจะรักษาให้คุณหรือเขาอาจจะส่งไปพบแผนกที่เขาคิดว่าน่าจะตอบโจทย์คุณ ฟังให้ดีๆนะครับ ดังนั้นวัตถุประสงค์ในการตรวจร่างกายประจำปีเนี่ยเรามีไว้เพื่อดักจับหรือคัดกรองโรคตั้งแต่เนิ่นๆแต่ถ้าเราป่วยแล้วเนี่ยการกระโดดเข้าไปตรวจร่างกายประจำปีแบบแพ็กเกจใหญ่ เราก็อาจจะหลุดประเด็นที่เราจะต้องโฟกัส เปรียบเสมือนคุณเอารถคุณเนี่ยที่มีอาการเนี่ยแต่เข้าไปที่อู่แล้วให้ช่างเขาตรวจหมดเลย แต่คุณยังไม่ได้บอกอาการช่างคุณเพียงแค่บอกว่าอยากตรวจประจำปีของรถเนี่ย สุดท้ายคุณค่อยไปบอกช่างว่าเนี่ยมันมีเสียง เวลาขึ้นลุกขึ้น ช่างเขาถึงจะบอกโอเคเท่าที่ตรวจคิดว่าเป็นจากอันนี้ แต่ทางที่ดีผมคิดว่าเราแจ้งปัญหาก่อน การตรวจร่างกายประจำปีก็เป็นอีกวัตถุประสงค์หนึ่งไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะครับอีกวัตถุประสงค์หนึ่งแต่ถ้าเราไปด้วยเรื่องป่วยเนี่ยเราควรจะมุ่งไปที่เรื่องนั้นก่อน จะเห็นได้ว่าคนไข้ที่ผมยกตัวอย่างเนี่ย ผมก็ไม่ได้ตรวจเยอะก็คือตรวจพุ่งเข้าประเด็นเลย แพทย์หลายๆท่านที่เขารับแก้ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยเขาก็จะรู้ว่า เขาจะตรวจ1 2 3แค่นั้นเพื่อให้เขาได้ข้อมูล แต่เขาคงไม่ได้ตรวจทั้งหมดตับไตไส้พุงอัลตราซาวด์CT ไม่ใช่แมมโมแกรมนะคลื่นไฟฟ้ามันก็คนละวัตถุประสงค์ เห็นไหมครับ ดังนั้นถ้าเราอยากหายป่วยเนี่ยเราอาจจะต้องปรับ mindset เรานิดหนึ่งว่าการใช้แพ็กเกจหรือการตรวจร่างกายประจำปีอาจจะไม่เหมาะ ในกรณีของเรา ถ้าให้เลือกได้ อย่าพึ่งปรึกษาแพทย์ก่อนเล่าอาการให้ท่านฟังซักประวัติตรวจร่างกาย แล้วให้ท่านส่งตรวจในสิ่งที่ท่านคิดถึง หรือถ้าเราอยากจะตรวจร่างกายประจำปีควบคู่ก็บอกเลยว่า อยากตรวจร่างกายประจำปีด้วย แถมไปเลยได้ไหมพ่วงไปเลยได้ไหม ใช่ไหมครับ มันจะได้เจาะเลือดทีเดียวหรือเจ็บตัวทีเดียว โอเคนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นย้อนกลับมาถ้าเราตั้งต้นด้วย เรื่องที่เราไม่สบายใจหรือเราป่วย อย่าพึ่งกระโดดไปที่ตรวจร่างกายประจำปีอันนี้มุมมองผม นะซึ่งมันก็ใช้ได้กับผู้ป่วยหลายๆราย ผมก็เชื่อว่าแพทย์หลายคนก็คงจะเห็นด้วยนะครับปัจจุบันเนี่ยการตรวจร่างกายประจำปีเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ก็ เท่าที่ผมสังเกตแล้วก็ปฏิบัติมาเนี่ย หลายรายนะครับตรวจร่างกายประจำปีเจอหลายเรื่อง นะครับ ทั้งที่ยังไม่ออกอาการ นะหนึ่งในนั้นที่ผมพูดเสมอก้อนในปอด วัณโรคแอบแฝงในปอดที่ยังไม่ออกอาการแต่เข้าเกณฑ์ว่าจะต้องรักษาแล้ว นะครับก็มีไม่น้อยดังนั้น ยุคปัจจุบันเราอาจจะไม่ต้องรอให้มีอาการตรวจร่างกายประจำปีเนี่ยอาจจะช่วยนะครับ แล้วเป็นเรื่องที่ดีสำหรับวัยรุ่นก็2ปีครั้ง3ปีครั้งแล้วแต่ข้อบ่งชี้ผู้สูงอายุก็อาจจะปีละครั้งนะครับหรือ6เดือนหรือ8เดือนครั้งแล้วแต่ข้อบ่งชี้แล้วแต่โรคของเรา นะครับ อ่ะหวังว่าคงจะได้ประโยชน์หมอชวนคุยในแง่ Mindset Healthcare แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ